ฮ่าอย่างเซ็งเลย Klab เอาสีเวลกลับไปเป็นสีเขียวอีกแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าจะปรับกลับมาเมื่อไหร่ด้วยเนี่ย ไม่มีกำลังใจจะเล่นแล้วเนี่ย โอ้เซ็งมากๆเลยเนี่ย โอ้ โอ้
<laughs> ตอนนี้ตัวเกมอัปเดตแล้วนะครับ มีการเพิ่มตู้สิ้นเดือนเข้ามานะครับ ไม่รู้ว่าจะถูกใจหรือเปล่านะครับ
มาตู้สิ้นเดือนอะไรครับ ผมเซ็งมากๆเลยเนี่ย คุณเอาสีเวลผมกลับไปเป็นสีเขียวเนี่ย ฮะ
อยากให้ลองดูนี่ก่อนนะครับ เผื่อว่าจะใจเย็นลงนะครับ
ดูอะไรฮะ ผมเซ็งมากเลยเนี่ย คุณเอาอะไรมาล่อผมผมก็ไม่เชื่อคุณหรอกนะ Klab ลองดูนี่ก่อนนะครับ เฮ้ย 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 สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง KINSHARA อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็หลังจากที่หายไปประมาณ 6 วันหรือสัปดาห์นึงนะครับ ที่เราไม่ได้เจอกันนะ ก็วันนี้นะครับผมจะเปิดกาชานะครับ เป็นตัว Spirit Are Forever With You นะครับ Summons Untold Story นะครับ เป็นราวที่ 2 นะ คือราว2นั่นเองนะครับ โดยตัวละครหน้าตู้เนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โห มันทำผมค่อนข้างจะ crazy มากๆนะ คือทางด้านของฮิราโกะชินจินะครับ กับทางด้านของอุราฮาระคิสึเกะนะ แล้วก็เป็นร่าง Beyond บังไคนะครับถือว่าค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆนะครับ ตู้นี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ข้อมูลก่อนละกันนะว่าข้อมูลของตู้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปตัวข้อมูลของตู้เป็นตัวคลิปยาวนะครับ ยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างจะยุ่งนะครับ วันนี้ก็เลยมาจัดเป็นคลิปเปิดกาชาแทนละกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปสั้นๆแล้วกันนะครับ ของข้อมูลในตู้นะว่าตู้นี้เนี่ยมันมีข้อดีข้อด้อยอย่างไรบ้างนะครับ โอเค มาเริ่มที่วันเวลาก่อนละกันนะ วันเนี่ยมาวันที่ 31 นะครับ ก็คือเมื่อวานนี้ใช่ไหมใช่นะครับ เมื่อวานนี้เวลาบ่าย2นะครับ แล้วก็จะสิ้นสุดในวันที่ 12 นะครับ คือจะมีเวลากดประมาณ 12 วันนะครับสำหรับตู้นี้นะ ใครจะกดก็คำนวณเวลาดีๆนะผมหลังจากนั้นก็จะเป็นตู้แยกนะครับ ส่วนข้อมูลตัวละครนะครับ ผมว่านะ ก็ถือว่าเป็น 2 ตัวละครที่เรียกได้ว่าอะไรดีคือจะเด่นที่ฐานะของ ability มากกว่านะ เพราะว่า 2 ตัวละครนี้มันเป็นการเปิดมิติใหม่ของ ability นะครับ ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะ อย่างเช่นตัวแรกนะครับ เริ่มที่หน้าของคิซึเกะนะ คิซึเกะเนี่ยเป็นตัวละครตีไกลนะครับ สายตี skill นะ แล้วก็ทุกการโจมตีเนี่ยมีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ เหน็บชานะครับ หรือว่าไฟช็อตนะ แล้วก็ติดเลือดออกนะครับสถานะของคิซึเกะนะก็คือมี 2 สถานะด้วยกันนะครับที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดได้นะ ส่วนต่อมาคือเรื่องของ Status Ailment นะครับ Spiritual Pressure Boost นะครับบวก 80% อันนี้คืออะไรนะครับ อันนี้เนี่ยผมเดานะ ผมว่าน่าจะเป็นทางด้านของการ เพิ่มนะครับพลังกดวิญญาณนะครับ 80% นะเมื่อทางด้านของตัวเรานะครับติดสถานะนะหรือว่าศัตรูติดสถานะนะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่ามันเป็นตัวเราหรือว่าศัตรูที่ติดสถานะแล้วจะไอตัว skill นี้จะทำงานนะครับ ก็จะเป็น skill ที่จะ boost ค่าพลังกดวิญญาณนะครับบวกเพิ่มเติมถึง 80% นะก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับนะ อันนี้ผมไม่ชัวร์ถ้าเกิดว่าใครทราบหรือว่าใครที่กดได้แล้วเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับโอเคคิสึเกะนะครับผมเป็นตัวละครสายเป็นตัวละครยมทูตนะเผ่ายมทูตนะครับสีแดงสายตี skill นะค่าพลังตี skill เริ่มต้นอยู่ที่ 843 นะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครสีแดงคิวยมทูตอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับที่ ตัวเกมปล่อยออกมานะครับหลังจากที่ก่อนนี้น่าจะมีทางด้านของพวก ลีเย่ใช่ไหมแล้วก็ ชินจินิยายนะครับก็เป็นสีแดงคิวยมทูตเหมือนกันนะ ก็ถือว่ามีตัวหนึ่งเพิ่มมาก็ดีนะครับนะคิลเลอร์นะก็เป็นยมทูตนะครับสำหรับตัวนี้นะโอเค skill link นะครับผมเป็นการลด cooldown 12%นะส่วน Innate Skill นะครับหรือว่าตัว skill ติดตัวหรือว่าตัว skill built-in เนี่ยมันจะเป็นการกันทุกสถานะนะครับ 100%นะก็ อย่างที่ทราบนะครับคือคิสึเกะเนี่ยในเรื่องเนี่ยมันจะมีช่วงที่สู้กับแอสคินใช่ไหมแล้วมันจะกันตัวเรียกได้ว่าอะไรคือกันได้ไหมอ่ะคือกันพิษแอสคินได้นะครับในช่วงนั้นนะก็ผมว่าไอตัวไอเซตไอตัว Innate Skill ตรงนี้เนี่ยไอ Complete Status Immunity เนี่ยน่าจะอิงมาจากตรงนั้นนะครับส่วนต่อมาคือการสามารถเอาไปลงดันโฮเกียวคุเผ่ายมทูตได้นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะ ต่อมาคือ Splinter บวก1นะครับ Ability นะครับก็จะเป็นเซตที่แปลกใหม่นะถือว่าเป็น Ability Set ที่ถือว่าเป็นมิติใหม่นะครับของเกมและก็ได้นะสำหรับตรงนี้นะครับก็มีฐานะของการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาบวก 20% นะครับเพิ่มพลังโจมตี skill บวก 40% นะแล้วก็ ulti แรงขึ้น 40% นะครับถือว่าเป็นตัวที่ skill น่าจะแรงนะครับตัวนี้นะต่อมาคือการเพิ่มขอบเขตการโจมตี skill 20% นะครับเพิ่มฮิตบวก1นะครับเวลาในการติดสถานะนะครับก็5วินาทีนะเดี๋ยวก่อนนะ5วินาทีนะครับตัวนี้นะก็โอเคเป็นทางด้านของตัวไฟช็อตนะครับกับทางด้านของเลือดออกนะโอ้เดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าเลือดออกมันติด5วินาทีเนี่ย ผมว่าน่าจะปกติมันติดแค่เท่าไหร่พวก status ที่มัน ลดเลือดมันน่าจะติดแค่ประมาณ 2-3 วิใช่ไหมแต่อันนี้มัน5วินาทีเนี่ยผมไม่ชัวร์นะว่าเป็นเลือดออกหรือว่าตัว ไฟช็อตนะครับนะอันนี้ต้องไปลองเล่นดูนะครับ โอเคต่อมาคือการเพิ่มเลือด 20% นะครับก็เป็นการเพิ่มเลือด 20% ระหว่างการลงดันนะครับก็ถือว่าเป็น skill ที่มีประโยชน์นะต่อมาคือการมีการตีทะลุการ์ดมาให้นะครับถือว่าดีมากๆเลยนะตรงนี้นะโอเคต่อมาคืออันนี้นะครับเป็น Status Ailment Spiritual Pressure Boost 80% นะครับอันนี้ต้องมารอดูนะว่ามันจะ boost ตอนที่ เราติดสถานะนะครับหรือว่ามันจะไป boost ตรงที่ตัวศัตรูเนี่ยติดสถานะนะครับต่อมาคือ Arena Trade นะครับก็เป็นตัวละครที่มี Arena Trade เป็นการเพิ่มพลังโจมตี skill บวก 13% แล้วก็เพิ่มพลังกดวิญญาณนะครับบวก 90 นะส่วนต่อมาก็คือทางด้านของ Arena Ability นะครับก็จะมีเวล 5 จะมีการเพิ่มเป็น Long Strike มาให้นะครับเวล 10 ก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี skill บวก 30% นะครับโอเคคิสึเกะเป็นประมาณนี้นะครับต่อมาคือชินจินะชินจิเนี่ยก็น่าจะเป็นลูกรักใครหลายๆคนนะครับรวมถึงผมด้วยนะผมก็จะชอบแก๊งไวเซิร์มากๆนะครับนะก็เป็นตัวละครที่ทุกการโจมตีนะครับ มีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติดอ่อนแรงนะครับแล้วก็เป็นตัวละครตีใกล้สายตี skill นะครับตัวนี้นะโอเค New Skill นะครับก็จะเป็นการ buff นะครับผม buff ค่าพลังโจมตี skill 20% นะครับถ้าเกิดว่าในทีมคุณเนี่ยมีเผ่าหัวหน้าหน่วยสีส้มนะครับก็จะรับการ buff พลังตรงนี้ไปเลยนะ 20% นะส่วนตัวละครตัวนี้ก็เป็นเผ่าหัวหน้าหน่วยฮอลโลนะครับนะ ค่าพลัง SP เริ่มต้นอยู่ที่ 839 นะครับเป็นตัวละครสีส้มนะ killer คืออารันคาโอเคตอนนี้เรามีตัวละครสีส้มคิวอารันคาเพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ skill link ก็เป็นการลด cooldown 12% นะครับส่วนทางด้านของ Innate Skill นะครับมี 3 อย่างคือการกันไฟ 100% การแช่แข็ง 100% นะครับแล้วก็ Splinter บวก1นะ Splinter บวก1ก็ถูกย้ายมาอยู่ตรง Innate Skill นะครับโอเค Ability ก็เหมือนกับทางด้านของคิสึเกะเลยนะครับเป็นเซต 20 40 40 นะครับนะก็ถือว่าค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับใส่เซต Ability มาเหมือนกันเลยนะครับนะต่อมาคือการเพิ่มขอบเขตการโจมตี 20% นะครับเพิ่มฮิตการโจมตี skill บวก1แล้วก็เวลาในการติดสถานะเนี่ย5 วินาทีนะครับอันนี้เนี่ยก็ถือเป็น skill ที่น่าสนใจนะครับทางด้านของ ตัวสะท้อนนะครับ status ผิดปกตินะกลับไปให้กับศัตรูนะครับก็จะเป็น skill ที่คล้ายกับอิชิดะในภาคพันปีนะครับสำหรับ skill นี้นะครับถือเป็น skill ที่ผมว่าก็มีประโยชน์นะครับก็ต่อมานะครับคือการ มี skill buff ให้กับหัวหน้าเผ่าหัวหน้าหน่วยสีส้มนะครับจะรับการ buff ค่าพลังโจมตี skill บวก 20% นะครับต่อมาคือเพิ่ม damage ทั้งสองด้านนะครับนะเมื่อเลือดเต็มนะครับทั้งการโจมตี skill และการโจมตีธรรมดานะครับจะเพิ่ม 20% เมื่อเลือดเต็มนะครับผมย้ำว่าเลือดเต็มนะครับ ต่อมาคือ Arena Trade นะครับจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี skill บวก 13% แล้วก็เพิ่มพลังกดวิญญาณบวก 90 นะครับส่วนต่อมานะครับ Arena Ability เนี่ยเมื่อถึงเวล 5 จะมีการไม่ติดชะงักมาให้นะครับแล้วก็เวล 10 จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี skill บวก 30% นะครับส่วนตัวละครหลังตู้นะครับผมจะขอสรุปเลยละกันนะครับทีละตัวนะนอยโทร่านะครับผมตัวสุดท้ายเลยนอยโทร่านะครับเป็นตัวละครที่ ยังมีประโยชน์แล้วกันนะครับสามารถเอาไปลง PVP ได้นะครับสำหรับนอยโทรานะก็ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับนอยโทรา แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าจะลง PVP ผมแนะนำเป็น 5/5 น่าจะโอเคกว่านะครับสำหรับยุคนี้นะโอเคต่อมาคือหน้าของซาเอลอพอลโลนะครับซาเอลนี่ก็เป็นตัวละครที่ผมคิดว่าค่อนข้างจะ โอเคแหละนะแต่ว่า เทียบกับตัวอื่นที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะสู้ไม่ได้นะครับแต่ว่า skill มันดีนะครับผม skill ดีมี Vortex แล้วก็ ulti เนี่ยตายเกิดใหม่นะครับซาเอลนะส่วนต่อมาคือหน้าของอาโรนีโรนะครับก็เป็นตัวละครที่อยู่ในระดับที่ผมว่ามัน so so อ่ะคือกลางๆนะครับเล่นก็ได้นะหรือว่าจะเอาไปไว้ในคลังเล่นก็ได้นะครับตัวนี้จะเอาไปลิงก์ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่ามันจะมีประโยชน์ตรงหอคอยนะครับตัวนี้นะเป็นตัวมีประโยชน์ตรงหอคอยสำหรับตัวนี้นะครับต่อมาคือเซโนสุเกะนะครับ อ๋อไม่ใช่สิเป็นสตาร์ก่อนละกันนะสตาร์นี่ก็เป็นตัวละครที่ผมคิดว่าเท่นะครับเป็นอย่างแรกคือมันเท่อย่างที่2คือ skill มันดีนะครับ skill แรก beam skill ที่2เป็นการโจมตีไปข้างหน้าเป็นกว้างๆนะครับ skill ที่3ทั้งจอนะครับก็ถือเป็นตัวละครที่ set skill ดีมากๆนะแล้วก็ ability ก็ถือว่าโอเคนะแต่ว่ามันอาจจะสู้ตัวที่ออกมาใหม่ๆไม่ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งนะครับหรือว่าจะเอาไปลงหอคอยก็พอได้นะตัวนี้นะครับต่อมาคือเซโนสุเกะนะครับเซโนสุเกะนี่ก็เป็น ตัวละครสาย support แล้วกันนะใครที่อยากจะลองเปลี่ยนรสชาติของการเล่นเกมนะครับอาจจะไปลอง sup เพื่อนดูบ้างเนี่ยผมว่าเซโนสุเกะนี่ก็เป็นตัวละครสาย support tier บนๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะใครต้องการก็สามารถกดหากันได้นะครับต่อมาคือหน้าของเคนปาจินะครับในภาคนิยายนะก็ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมคิดว่า มีประโยชน์ละกันนะคือมัน drop น้ำหอมนะครับตัวนี้จะเป็นตัวละคร drop น้ำหอมสีน้ำเงินนะแต่ถามว่าพวก gameplay กับ ability เนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่าผมต้องบอกตามตรงว่าห่วยแตกนะครับตัวนี้ใครได้ไปก็เอาไปลงดันน้ำหอมก็พอนะครับตัวนี้นะหรือว่าอยากจะปั้นไว้ประดับคลังก็ได้นะเคนปาจินะครับเพราะว่ามัน ค่อนข้างจะ เรียกได้ว่าอะไรดีคือมันไม่ค่อยเก่งนะไม่เก่งเลยดีกว่านะครับตัวนี้นะก็เอาไปไว้ลงน้ำหอมอย่างเดียวก็พอนะครับ ต่อมานะคือเรื่องของเคียวราคุชุนซุยนะครับก็เป็นตัวละครที่ผมคิดว่าเท่นะครับตัวนี้นะเป็นตัวละครภาคนิยายที่เท่มากๆนะแล้วก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับ gameplay ไม่แย่เลยนะผมชอบ gameplay มันมากเลยนะตัวนี้แต่ว่าผมยังไม่มี <laughs> นะครับแล้วก็ใครต้องการก็สามารถกดหากันได้นะครับแต่รู้สึกว่าคิลเลอร์จะเป็นไร้สังกัดนะครับตัวนี้แต่ผมว่าก็ยังมีประโยชน์นะด้วย gameplay ของมันที่ไม่น่าเกลียดเลยนะครับทางด้านของเคียวราคุนะ ส่วน2ตัวละครหน้าตู้ก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ส่วน rate ในการออกนะครับก็เป็น rate ที่เรียกได้ว่าอะไรเรียกได้ว่าพอรับได้แล้วกันนะเป็น rate 4.5 กับ 1.5 นะครับในตู้ 4.5 แล้วก็นอกตู้ 1.5% นะครับ step การันตีนะครับก็เหมือนเดิมครับ 5 10 15 20 25 การันตี 5 ดาวในตู้ 1 ตัวนะครับใครที่จะกดก็ตามนี้เลยนะข้อมูลนะครับ โอเคพูดกันมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปกดกันเลยไหม นะครับดูกันว่าครั้งนี้เนี่ยดวงผมจะมาหรือเปล่านะเพราะว่าการกดจากครั้งก่อนๆเนี่ยดวงผมเริ่มเหมือนจะเริ่มหมดนะ <laughs> ตัวหน้าตู้นี้ไม่ได้เลยนะครับถามว่าในตู้นี้อยากได้ตัวไหนมากที่สุดผมก็ต้องบอกตามตรงว่าอยากได้ตัวหน้าตู้นะครับจะเป็นตัวไหนก็ได้นะจะเป็นคิสึเกะหรือว่าชินจิก็ได้เพราะว่าผมชอบทั้ง2ตัวเลยนะครับก็เป็น2ตัวละคร ในการ์ตูนที่เท่นะครับนะ <laughs> พูดเยอะแล้วมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มที่ step แรกนะครับ150เพชรนะวันนี้ 2,500 เพชรเนี่ยผมกะว่าจะเอาสักประมาณ ถ้าเกิดว่า6 step แล้วได้ตัวในตู้ผมก็จะพอนะแต่ว่าถ้าเกิดว่า6แล้วยังไม่ได้ผมก็จะเอาสัก10 step นะครับนะให้มาดูแล้วดูรอดไปนะครับโอเคพร้อมแล้วไปครับ step แรกมาเริ่มกันเลยนะ150เพชรนะครับพร้อมแล้วไป step แรกนะครับ step แรกนะครับ อู้ step แรกมาเลยนะครับเป็นโอริฮิเมะนะเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเป็นตัวอะไรนะครับ Let me show you how serious I am เป็นคิสึเกะนะครับแต่ว่าเป็นคิสึเกะแบบโอ๊ยมันอยากได้คิสึเกะนี้โว้ย ผมว่าเนี่ยเคแลบมันกวนตีนนะครับ โอ้ ผมว่าลางเริ่มไม่ดีแล้วได้ตัวนอกตู้เนี่ยนะครับ ผมว่าไม่มีแล้วแหละ น่าจะเป็นตัวเดียวนั่นไงนะครับแต่ว่าผมยังไม่มีนะคิสึเกะตัวนี้นะครับก็เอาไปปั้นทำเพจละกันนะครับโอเคไปต่อกันเลยครับ ต่อที่ตัวต่อไปเลยเอ้ยไม่ใช่สิ step ต่อไปเลยนะครับผม200เพชรนะครับดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะ step นี้นะครับ ปึ๊บ ตัวเดียวนะครับผีเสื้ออาจจะเกลือนะ โอเคเกลือนะครับ step นี้นะฮะโอเคไปต่อกันเลยนะครับ250เพชรนะครับ step นี้ต้องมาแล้วแหละนะตัวหน้าตู้เนี่ยตัวไหนก็ได้นะครับ ขอตัวเดียวเลยนะครับตัวไหนก็ได้โอเค3ตัว มาไหมโอเคครับผมเป็นโอริฮิมิอีกแล้วอย่านอกตู้นะ <laughs> อย่านอกตู้เลย I have committed myself to give all for this อ๋อไม่ใช่อ่ะ เป็นโมโมะนะครับแล้วก็เป็นโมโมะในภาคโอ้ผมได้2ตัวละครเซตไอตัว Kakao Society หมดเลยนะ5ดาวเนี่ยครั้งที่แล้วเป็นคิสึเกะครั้งนี้เป็นโมโมะนะครับเนี่ยมันล็อกอะ <laughs> ไม่น่ามีแล้วแหละน่าจะเป็นโมโมะตัวเดียวนะครับแต่ว่าผมไม่มีนะ โอเค step ที่4นะครับ250เพชรนะ ไปนะครับ step ที่4ไปกันต่อเลยนะไม่ให้เคลับมันตั้งตัวเผื่อจะได้ ไม่น่าได้นะมาทรงนี้นะครับ โอเค step ที่4เกลือนะครับ step ที่5นะครับแล้วก็ เป็น step การันตีตัวละคร5ดาวนะครับหวังว่าจะเป็นคิสึเกะไม่ก็ชินจินะ มา ลุ้นกันนะครับ วุบตัวละครตัวไหนเอ่ย มาเหอะ ไม่น่าใช่เป็นสตาร์กนะครับผมมีแล้วด้วยนะ อย่างท้อเลยเจอแบบนี้นะครับเริ่มเซ็งละ <laughs> ไม่ได้ตัวละครหน้าตู้เลยนะครับในตู้ก็ได้แค่สตาร์ทึ่งซ้ำนะครับเนี่ยเคลักมันกวนตีนนะครับ มา step ที่6แล้วกันนะแถมให้1 step นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยฮะ step ที่6ไม่ได้นะครับ step ที่6อีก step แล้วกันนะ จะได้ไหมอะ มา200นะครับ step นี้ หวังว่านะหวังว่า ไม่ได้นะครับ เอาละเริ่มหัวร้อนแล้ว step ที่8นะครับเอาอีกหน่อยแล้วกันนะ step ที่8เอาสัก10 step ไหม step ที่8นะครับ โอเคมาไหม โอ้นี่ขนาด3ตัวก็ไม่ได้นะครับ step ที่9นะครับต่อกันเลยนะครับ โอเค3ตัว ถามจริง ถามจริงแค่แหละถามจริง โอเค step ที่10นะครับ step การันตี แล้วก็น่าจะเป็น step สุดท้ายด้วยนะครับของคลิปนี้นะโอ้
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
เคนปาจิ โอเคผมยังไม่มีนะก็เอาไว้ลงน้ำหอมได้นะครับเคนปาจินะ ตัวเดียวใช่ไหมเนี่ยมาแบบนี้เนี่ย โอเคครับผมเป็นเคนปาจินะ ได้มาเป็นตัวสุดท้ายนะครับนะ โอเคตู้นี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่ได้ตัวหน้าตู้เลยนะ เซ็งมากๆนะครับตามตรงเลยนะครับ โอเคผม วันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับมาเปิดกาชาแบบ <laughs> แล้วก็บวกกับการพรีวิวตัวละครในตู้ไปด้วยในตัวนะครับสำหรับคลิปนี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ